อย่างนี้เราต้องแบบ ลงนะครับ ลงนะโมนะโม โอมอนันตปัจจเยปฏิเทเทนังอปัจจยาอปฏิเทเทคืออปฏิโทอปฏิเกิดเกิดเกิดไป อีกห้าครั้ง พิมพ์เขียว เขียวเขียวเขียวดิเขียวดิไอสัตว์ ได้แล้วครับแรกเลยครับผมได้คาตานะบัตรมูลแล้วครับผม
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคาย อย่างเช่นคำว่า
เฮีย
เหมาะสำหรับเด็กอายุ สิบสาม ขึ้นไป เด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับก็สวัสดีน้องๆชาวฟรีไฟที่เคารพรักทุกท่านเลยนะ วันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับก็ได้ทำการแจกบัตรการีน่าไป ห้าสิบบาทหนึ่งใบนะครับ แล้วก็โค้ดนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการแจกบัตรเฮ้ยไม่ให้แจกบัตรนะครับก็ แจกนะครับก็เป็นทางด้านของ Creator การบล็อกนะครับก็โค้ดก็จะขึ้นให้ทางด้านล่างนี้นะครับก็เอาไปใส่กันได้ทุกคนนะครับย้ำนะครับก็สามารถใส่ได้ทุกคนนะครับแล้วก็ จากคลิปที่แล้วนะครับพี่ได้ทำการเติมเงินเข้ามาแล้วนะครับก็เพื่อที่จะไปลุ้นเป็นทางด้านของดาบคาตานะนะครับคาตานะบลัดมูนนะ คลิปที่แล้วพี่สุ่มไปกว่าห้าร้อยเพชรนะครับตอนนั้นมีอยู่ห้าร้อยเพชรนะแต่ว่าพี่ไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่ก็ได้ทำการเติมมานะครับก็เพื่อที่จะไปสุ่มมันโดยเฉพาะนะครับผมอ่าแต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่เรานะครับจะไปสุ่มดาบคาตานะนะครับสำหรับคนที่อยากได้เพชรนะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับคอมเมนต์เฉพาะ ยู ไอ ดี แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะไม่ต้องแชร์นะครับหรือว่าไม่ต้องกดไลค์อะไรทั้งสิ้นนะครับปกติจะให้กดไลค์กดแชร์ใช่ไหมแต่ว่าไม่ต้องนะครับแค่เพียงแค่คอมเมนต์ไว้นะครับก็จะเป็นการ ได้รับนะครับสิทธิในการสุ่มแจกนะครับพี่ก็จะสุ่มนะย้ำนะครับก็คือมันอาจจะไม่ได้ทุกคนนะก็อาจจะได้แบบ ทีละคนทีละคนทีละคนทีละคลิปไปอะไรอย่างนี้นะพี่แบบไม่มีเงินที่จะสามารถไปแจกได้ทุกคนนะครับผมแต่พี่ก็มีความสามารถในด้านสุ่มแจกทีละคนได้นะเพราะว่า พี่มีกำลังแจกเพียงเท่านี้ก็คือแบบ ช่องพี่ก็ไม่ได้ดังแล้วพี่ก็ยังไม่ได้มีรายได้อะไรก็เลยยังไม่ได้แจกเยอะก็ในสรุปแล้วก็คือพี่ก็แจกนะแจกจริงนะครับผมก็อย่าลืม คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้กันด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปสุ่มทางด้านของคาตานะบัตรมูลนะครับก็มาดูว่าเรามีอะไรแล้วบ้างนะครับผมนี่นะครับก็เป็นทางด้านของคาตานะบัตรมูลนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่า มันต้องใช้อะไรกี่อันบ้างเอ่ย โอเคใช้แค่พิมพ์เขียวนะครับสองอันนะ แล้วก็ลูกแก้วห้าอันนะครับ แต่ว่าผมอ่ะมีอยู่เก้าอันแล้วเว้ย ผมขอแค่พิมพ์เขียวนะครับ ก็สุ่มไปเลยนะครับ จังหวะนี้สองร้อยเจ็ดสิบเม็ดท้วนๆแบบกดทีนะใจหายเลยอืมขอพิมพ์เขียวสักสองอัน เฮ้ย โอ้ตะเลิด พิมพ์เขียวเธอ เขียวเฮ้ยหนึ่งอันแล้วหนึ่งอันคอยกันนึงโอ้ ได้มาเดียวนะครับ ก็เจ๋งนะครับ ก็มีแบบมีก้าวหน้านะครับ ก็หนึ่งอันแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจะได้เอาคาตานะนี่ไปถือในล็อบบี้แล้วนะ อีกห้าครั้งครับ จัดไป ขอนะครับ ขอ โอมจงได้นะเถิดจงได้นะครับ ขอร้อง ขอร้องแหละ ได้เถอะ ไปเลย พิมพ์เขียว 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 เขียวได้ลูกแก้วมา โอ้ไม่ดีเลย ขอพิมพ์เขียวหนึ่งอันนะครับ อันเดียวเท่านั้น น้อง อันเดียวเหอะ โอ้ ฮ่า เกลืออีกแล้วท่านผู้ชมสองร้อยเจ็ดสิบเพชรหมดไปแล้วนะครับสองร้อย สองร้อยเจ็ดเพชรไปหมดไปแล้วห้าร้อยกว่าเพชรนะครับ ตอนนี้ เอาอีกครับ ขอพิมพ์เขียว เขียวนะ ขอร้องละ ขอร้องละมึง อีก ขอร้องแรก พิมพ์เขียวเธอ เขียวเธอ เออ หมดละเพชร แต่นี้เราต้องแบบ ลงนะครับ ลงนะโม นะโม โอมอนันตปัจจเยปฏิเทเทนางอปัจจยาอปติเทเทคืออปติโทอปติเกิดเกิดเกิดไป อีกห้าครั้ง พิมพ์เขียว เขียวเขียวเขียวดิเขียวดิไอสัตว์เขียวเขียวเรียบร้อย ได้แล้วครับ ตอนนี้เราได้คาตานะบัตรหมูแล้ว เย้เย้หมดไปเท่าไหร่วะ เยอะนะ เยอะหมดไปประมาณพันพันพันเพชรได้นะครับ ถึงจะได้แค่อ่าพิมพ์เขียวสองใบนี้ผมหมดไปหนึ่งพันเพชรนะครับผม <laughs> ได้แล้วครับแรกเลยครับผมได้คาตานะบัตรหมุนแล้วครับผม เย้เดี๋ยวเราไปถือในหน้าล็อบบี้กันนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปโชว์กันนะครับผม นี่นะครับก็เป็นคาตานะที่พี่วิ่งสุ่มมานะครับ โคตรแจ๋วอะครับก็ได้แล้วอะครับผมได้แล้วครับคาตานะแบบมีแสงออร่าน้องๆน้องๆก็ดูสิครับหมดไปหนึ่งพันเพชรถ้วนอะประมาณหนึ่งพันเพชรนิดๆเดี๋ยวอันนี้อะไรอะกิจกรรมอะไรวะ ฮอตซันแล้ว อ๋อมีการผลิตเงินเดี๋ยวค่อยมารีวิวกิจกรรมในพรุ่งนี้กันละกันนะครับปล่อยว่าวันนี้ดีใจนะครับก็จะรีบเอาคาตาดานี้ไปฟันหัวคนนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับก็ที่สำคัญก็ให้น้องๆนะครับเอานิ้วกลางชูขึ้นมานะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายคลิปนี้ก็รีบเอาคาตานะไปฟันหัวคนนะนะ บ๊ายบาย
Buddy, you're an old man, poor man, pleading with the eyes, gonna make you some peace someday. You got mud on your face, you big disgrace. Somebody.